ถ้าคนเรารวยมาก มีเงินมากเท่ากับดวงอาทิตย์หนึ่งลูก ถ้าคนเรารวยมาก มีทองคำเท่ากับพระอาทิตย์หนึ่งลูก รวยมากเท่ากับมีเพชรหนึ่งลูก ใหญ่เท่ากับดวงอาทิตย์ ดูครับ แค่เม็ดเล็กๆ เป็นเศษฝุ่นในจักรวาลเท่านั้นเอง คนเราเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมุ่งรวยอย่างเดียว เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้จักรวาลกาแล็กซี่ เข้าใจความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่ไม่เคยโอ้อวดตัวเองเลย ถ้าคุณเข้าไปดู YouTube Galaxy บ่อยๆ ดู TikTok เรื่อง Galaxy บ่อยๆ คุณจะเข้าใจว่าคนเราเกิดมานะครับ ก็แค่ซื้อข้าวกิน แล้วก็ไปเที่ยวทุกวัน ตามคลองถมถนนคนเดินห้างใหญ่ๆ คุณทำงานแทบตายแค่ไหน คุณรวยแค่ไหน บ้านคุณก็ไม่ได้ใหญ่กว่าห้างเซ็นทรัล 1,500 ล้าน บ้านคุณก็ไม่ได้ใหญ่กว่าห้างเซ็นทรัล คุณจะทำงานเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เงินคุณก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าดวงอาทิตย์ลูกหนึ่ง ที่เพื่อนๆเห็นวงกลมนี้คือหนึ่งกาแล็กซี่ แต่ในจักรวาลใหญ่ๆ หรือเรียกว่าเอกภพ มีทั้งหมด 100,000 ล้านกาแล็กซี่ เท่ากับใหญ่ๆ แบบนี้ 1 ล้านครั้ง ไปที่แสนล้านล้านกาแล็กซี่ อันนี้กาแล็กซี่เดียวนะ ยังไม่ถึง 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะ แต่ไอกาแล็กซี่กลมๆที่เราเห็นมีทั้งหมดแสนล้านล้านกาแล็กซี่ แล้วดูดวงอาทิตย์นะครับ ระยะห่างจากโลกรอบโลกเนี่ย นั่งเครื่องบินก็เป็นวันสองวันแล้ว แล้วถ้ารอบดวงอาทิตย์เนี่ย 10 กว่าวัน แล้วถ้ารอบกาแล็กซี่เนี่ยครับ อาจจะตายเลยก็ได้ แล้วกาแล็กซี่เนี่ยมีแสนล้านล้าน มันกว้างขนาดไหนคุณนึกดู ระยะห่างระหว่างดวงดาวเราว่าใหญ่แล้วนะ แต่ระยะห่างจากดาวหนึ่งดวงไปหาดาวอีกหนึ่งดวงบนท้องฟ้า คุณดูแล้วกันว่ามันต้องเอาดาวมาต่อเรียงกันกี่ร้อยดวง ดาวหนึ่งดวงมันถึงจะมาเจอดาวอีกหนึ่งดวง นั่นคือความห่างที่กว้างมหาศาลในจักรวาล เพราะฉะนั้นคุณลืมเรื่องหาเงินไปได้เลย อย่าไปคิดมาก อย่าไปเครียดมาก โอเคนะครับ เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ธรรมชาติว่าสิ่งไหนยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ต้องหาเงินหรอก ไปเที่ยวสวนสาธารณะฟรีลงทุนหลายสิบล้าน ไปเที่ยวห้างเซ็นทรัลลงทุน 1,500 ล้าน ไปโรงแรมที่สวยๆ พันล้านไปนั่งกินกาแฟ ถูกไหม ชีวิตคนเรา มันจำเป็นด้วยเหรอ ถ้าเทียบให้เห็นน่ะ คุณไม่ต้องเป็นเจ้าของ ไม่ต้องแต่งงานกับผู้หญิง แต่ถ้าคุณได้นอนกับผู้หญิงมันก็คือได้นอนแล้ว คุณไม่ได้เป็นเจ้าของห้าง ไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรม ถ้าคุณได้เอาตีนคุณไปเหยียบ คุณได้เข้าห้องน้ำแล้วคุณไปฉี่ มันก็เท่าเหมือนกับคุณได้นอนกับผู้หญิงแล้ว แต่คุณไม่ได้จดทะเบียนสมรส คุณไปโรงแรม คุณไปเซ็นทรัล คุณไปเหยียบพื้นหินอ่อน คุณไปตากแอร์เย็นๆ คุณไม่ต้องถูพื้น ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างพนักงาน ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างผู้จัดการเลย คุณเพียงแค่ไปเที่ยว มันก็เหมือนห้างเป็นของคุณ เหมือนโรงแรมเป็นของคุณ เพียงแค่คุณไม่มีโฉนดที่ดิน สืบทอดต่อไม่ได้ก็แค่นั้นเอง แต่เราไม่ต้องเสียเวลาสร้าง มีใครไหมครับ จะนั่งเครื่องบินไปกรุงเทพอะเก็บตังค์ซื้อเครื่องบินของตัวเองอะมันก็ไม่มีถูกไหม ทุกคนก็แค่ใช้เงินซื้อตั๋วเครื่องบินนั่งเครื่องบินแล้วก็บินไปกรุงเทพ จบ คุณเข้าห้าง คุณไม่ต้องใช้เงินมาซื้อห้าง คุณมีตังค์แค่10 บาท เดินเข้าไปซื้อไอติม KFC เขาก็ให้คุณเดินเข้าไปละ คุณไม่ต้องใช้เงินสักบาทไปเดินตากแอร์เขาก็ให้คุณเข้าไปแล้ว แล้วทำไมคุณต้องมาเสียเวลาแต่งบ้านด้วย คุณแต่งบ้านเป็นแสนแต่งบ้านเป็นล้าน มันยังไม่หรูเท่าร้านเสื้อผ้า ยี่ห้อดังๆ ในห้างเซ็นทรัลเลย ถูกไหมครับ คนจะรวยไม่รวยมันอยู่ที่สมองนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ทำงานหนักทั้งชีวิต แล้วหาตังค์มาได้แค่ 2-3 ล้าน คือผมไม่เสียเวลาหรอก เพราะว่าผมจะไปเที่ยวห้าง 1,500 ล้าน โดยที่ผมไม่ต้องเสียเวลาทำงานเลย นั่นเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปละครับ